STOU Read It Now รายการแนะนำหนังสือใหม่ดีๆ จากห้องสมุดมสธ.ที่จะมาชวนคุณ เปิดโลกแห่งการอ่านไปด้วยกันกับเรา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการพอดแคสต์ฟังสบายๆนะคะ ที่จะมาแนะนำหนังสือใหม่ของห้องสมุดมสธ.กันอีกครั้งนะคะ กับรายการ STOU Read It Now ค่ะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 7 แล้วค่ะ โดยหนังสือใหม่ที่จะมาแนะนำใน EP นี้นะคะ ก็ขอเอาใจกลุ่มผู้ใช้บริการผู้ที่กำลังจะถึงเวลาเกษียณอายุราชการในปลายเดือนนี้ค่ะ ซึ่งในวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะสำหรับคนทั่วไปก็อาจจะเป็นเพียงวันทำงานธรรมดาวันหนึ่งค่ะ แต่สำหรับคนที่ทำงานรับราชการและมีอายุ 60 ปี ในวันนี้นะคะก็อาจจะเป็นวันที่สำคัญมากกว่านั้น เพราะว่าเป็นวันสิ้นสุดการทำงานอันแสนยาวนาน ซึ่งนับเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ ก็อาจจะเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิต หรือว่าบางคนอาจจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ การเกษียณสำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะได้เริ่มต้นทำสิ่งที่ตัวเองสนใจหรือว่าถนัด เพราะว่าผู้เกษียณบางท่านเนี่ยยังมีไฟร่างกายแข็งแรง การทำงานหรือว่าหากิจกรรมทำเนี่ยก็จะช่วยทำให้ชีวิตเป็นปกติ และในขณะเดียวกันก็อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะจึงอยากจะแนะนำอาชีพ กิจกรรมนันทนาการ เพื่อใช้เป็นช่องทางสร้างรายได้ เป็นกิจกรรมคลายเหงาและทำให้ร่างกายได้ขยับกันค่ะ ค่ะ มาพบกับหนังสือชื่อเรื่องแรกกันเลยนะคะกับชื่อเรื่องคู่มือเพาะปลูกง่ายขายคล่อง เห็ดหายากผักหวานป่า เป็นหนังสือนะคะที่เปรียบเสมือนคู่มือ ซึ่งได้แนะนำวิธีการเพาะเห็ดไว้หลายชนิดเลยค่ะ แล้วก็วิธีการปลูกผักหวานป่าด้วย ซึ่งได้รวบรวมเอาไว้ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ ทั้งในแง่ของวิธีการเพาะปลูก วิธีปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลผลิตดี ซึ่งเหมาะสำหรับเกษตรกรนะคะ ผู้ที่เคยเพาะปลูกแล้ว และก็อยากได้เทคนิคใหม่ๆเพื่อให้เพิ่มผลผลิตให้ออกนอกฤดูกาลได้ หรือว่าจะเป็นเกษตรกรมือใหม่ที่อยากทราบวิธีการเพาะปลูก ซึ่งเหมาะสำหรับผู้เกษียณนะคะ ที่มีพื้นที่เกษตร หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด อยากใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาตินะคะ เพราะว่าการอยู่กับธรรมชาติพืชผักเนี่ยจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราแข็งแรง เพราะร่างกายได้เคลื่อนไหว ส่งผลให้ร่างกายกระฉับกระเฉงค่ะ มาต่อกันกับชื่อเรื่องที่2นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นอีบุ๊กที่เอาใจผู้เกษียณค่ะ ที่อยากทำอาชีพวิทยากรพิเศษหรือว่าอาจารย์ เพื่อส่งมอบความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในการทำงานหรือว่าประสบการณ์ในด้านการใช้ชีวิต ต้องกล่าวว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งเยอะประสบการณ์ค่ะ กับหนังสือที่มีชื่อว่า เปลี่ยนความตื่นเต้นเป็นพรีเซนต์ตื่นตา หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะแนะนำเทคนิคการเตรียมตัวค่ะ ที่จะนำเสนอความรู้ให้น่าสนใจ การจัดกิจกรรม การนำเสนอ การโชว์ต่างๆบนเวที หรือว่าสถานที่สาธารณะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีประโยชน์มากค่ะ ผู้อ่านเนี่ยจะได้เทคนิคการนำเสนอ เทคนิคการพูด การกำหนดอารมณ์ให้เยือกเย็นและนิ่ง ต่อภาวะกดดันต่างๆ จนทำให้สามารถจัดกิจกรรมหรือว่าถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ ให้ผ่านไปได้ด้วยดีและมีประสิทธิภาพค่ะ ตอนนี้เรามาถึงชื่อเรื่องที่ 3 กันแล้วนะคะ กับหนังสือชื่อเรื่องว่า Digital Marketing 8th Edition Concept Case and Tools ค่ะ ในเวลานี้นะคะ เราคงปฏิเสธอุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทุกกิจกรรมรอบตัวเรานะคะล้วนต้องอาศัยเทคโนโลยีดิจิทัลแทบทุกอย่าง หนังสือเล่มนี้นะคะ แนะนำสำหรับผู้เกษียณที่สนใจอยากทำธุรกิจหรือว่าขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งเนื้อหาภายในเล่มนะคะ ก็ได้แนะนำแล้วก็รวบรวมเครื่องมือการตลาดออนไลน์ไว้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในส่วนของ Social Media Marketing ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ค้าขายออนไลน์ เพื่อสร้างโอกาสการขายสินค้าได้มากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าแผง หรือว่าเหนื่อยกับการยืนขายทั้งวัน ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page Line OA TikTok ซึ่งแต่ละช่องทางเนี่ยก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน แต่ว่าก็เป็นช่องทางที่สามารถดึงความสนใจของผู้คนทำให้ดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหนังสือชื่อเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ที่จะมาแนะนำกันใน EP นี้ กับหนังสือที่มีชื่อว่า มหัศจรรย์อาหารชะลอวัยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ฟังทุกช่วงวัยเลยค่ะ ทั้งผู้เกษียณแล้วก็ยังทำงานอยู่นะคะ เพราะว่าการมีชีวิตอยู่พร้อมกับโรคภัยไข้เจ็บ ที่ผลัดกันมาเยี่ยมเยียนเนี่ย คงทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขแน่นอนค่ะ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุหลักของการเจ็บป่วยของคนเรานั้น มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความเครียดสะสมจากหน้าที่การงาน การนอนดึก กินอาหารไม่เป็นเวลา หรือว่าขาดการออกกำลังกาย ซึ่งพฤติกรรมการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะเลือกไม่ได้ เพราะเนื่องจากความรับผิดชอบของแต่ละคนแตกต่างกันด้วย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเลือกได้ก็คืออาหารค่ะ ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่กำหนดสุขภาพและความอ่อนเยาว์ การปรับพฤติกรรมการกินนะคะ จะช่วยชะลอวัยชะลอโรค และยืดอายุของเราให้ยืนยาวและมีสุขภาพดี เริ่มต้นง่ายๆนะคะ ด้วยการเลือกกินอาหารให้ถูกต้อง มาค้นหาเคล็ดลับอายุยืนอย่างมีสุขภาพดีและแข็งแรงได้ที่หนังสือเล่มนี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้ฟังรีวิวแนะนำหนังสือใหม่กันไปแล้วนะคะ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังจะเกษียณหรือว่าเกษียณอายุราชการไปแล้ว ก็น่าจะได้สาระความรู้อาชีพที่น่าสนใจทำแก้เหงาได้นะคะ หากสนใจอ่านเนื้อหาฉบับเต็มนะคะ ถ้าเป็นอีบุ๊กก็สามารถเข้าใช้ผ่านเว็บไซต์ห้องสมุดได้ที่ library.stou.ac.th ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวเล่มนะคะ สามารถติดต่อขอยืมเพื่อใช้บริการได้ที่ห้องสมุดมสธ.นะคะ หวังว่าทุกคนคงได้รับข้อมูลหนังสือใหม่ที่เรามาแนะนำในวันนี้กันแล้วนะคะ เป็นข้อมูลแนะนำเป็นทางเลือกให้แก่นักอ่านค่ะ ก่อนจบรายการในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการ STOU Read It Now รายการพอดแคสต์แนะนำหนังสือใหม่ของสำนักบรรณสารสนเทศมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ผ่านช่องทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube ของห้องสมุดมสธ.ซึ่งเรานะคะจะเผยแพร่เป็นประจำทุกเดือนค่ะ ทุกวันที่ 8 แล้วพบกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ